สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องสีนวล Mong Yang อีกเช่นเคยนะคะ ก็มาพบกับน้องสีนวลแล้วก็เธอชื่ออะไร
น้องจันแดงค่ะ
อ๋อ น้องจันแดงนะคะ วันนี้นะคะทุกคน <laughs> จะพาน้องจันแดงมาออกกล้องแบบเต็มๆนะคะ ไม่ให้หลบ ไม่ให้หนี ไม่ให้ไปไหน <laughs> เอฟเฟกต์อะ มึงกับพี่กัตตาล่อ ก็คือวันนี้นะคะ น้องสนจะพาน้องจันแดงนะคะ มาโชว์สกิลการพูดภาษาไทย พูดไทยได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องเขิน เออนะ <laughs> ไม่มีใครดูเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวมาแนะนำตัว ชื่ออะไรคะ
น้องจันแดงค่ะ
อายุเท่าไหร่ละ
14
14 ปีแล้ว น้องสนก็คือ 21 เราห่างกันกี่ปีเนี่ย
6
6 ปี เออ ใช่ ห่างกัน 6 ปีนะคะ น้องจันแดงกับน้องสีนวลห่างกัน 6 ปี น้องสน 21 น้องจันแดง 14 แล้วน้องหอมทิพย์เท่าไหร่เนี่ย
12
12 เหรอ น้องจันแดง อ๋อ น้องหอมทิพย์ 12 ก็คือเป็นน้องสาวของน้องจันแดงนะคะ แล้วก็ไอ้จาย จายดิบอองก็คือน้องชายคนเล็ก อันนั้นคือ 3 ขวบกว่าเนาะ 3 ปีกว่า ทุกคนนี่ ก็เราห่างกันไม่มากนะคะ แต่ว่าเปรียบเทียบความสูงนี่คือ <laughs> น้องสีนวลน่าจะเป็นน้องแล้วนะคะตอนนี้ ก็น้องจันแดงเป็นคนที่ ทำไมเขินเหรอเวลาออกกล้อง เขินทำไม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ <laughs> เออ นะทุกคนว่าก็อยากจะจับนางมาออกกล้องแบบ ให้แบบชินกับการออกกล้อง แบบไม่อยากให้เขินอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรต้องเขินเลย อะไรที่ดีแล้วก็ เพราะว่าอันไหนที่แบบมันผิดพลาดหรือมันไม่ดี พูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ย เราก็แค่ไปตัดต่อ อันนี้เราไม่ได้แบบไปไลฟ์สด คือแบบว่ามีคนดูอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ไง เราก็ต้องไปตัดต่ออีกอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวหรอก ก็คือทุกคนอาจจะเห็นนะเนาะ ตอนที่น้องสนถ่ายคลิปว่าน้องสนก็อาจจะเขินๆ ไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย ก็หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าน้องจันแดงพูดไทยได้ไหม ก็คือได้นิดหน่อย ใช่ไหม ก็นั่นแหละนะคะ น้าเขาพูดไทยเก่งขนาดเนี้ย หลานสาวจะพูดไทยไม่ได้คือเป็นไปไม่ได้ ก็พูดไทยได้แต่เขียนไทย
ไม่ได้
อ่านไทย
ไม่ได้
ก็คือพูดได้นะคะ พูดได้ แต่อ่านไทยไม่ได้ เขียนไทยไม่ได้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันตอนที่ไปเที่ยวแม่สายนะ ก็คือน้องจันแดงอ่านไทยไม่ออก แต่ถ้าภาษาจีนล่ะ
ได้ค่ะ
เรียนถึงชั้นอะไรละ
ม.5
ม.5 แล้ว อีกปีนึงใช่ไหม เหลือแค่อีกปีนึงก็จะจบแล้ว
ปีปลายมั้ง
อีกปีปลายเนาะ อีกปีกว่าๆนิดๆนะคะ หนึ่งเทอม หนึ่งเทอมนี่กี่เดือนนะ
4 เดือน
หนึ่งเทอม หนึ่งเทอม 4 เดือน ตอนนี้ก็คือปิดเทอมแล้วก็กลับมาอยู่เมืองยางนะคะ ก็นี่แหละที่น้อง มีเสียงรบกวนมาก <laughs> ก็คือน้องจันแดงพูดไทยได้นะ ทุกคนพูดไทยได้แต่อาจจะแบบเขินๆ อายๆ เลยไม่กล้าพูดนะคะ ก็อันนี้พามาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็มาพูดภาษาไทยนะ คลิปนี้ ก็อยากจะฝึกให้แบบ คุ้นเคยชินกับกล้องอะไรเงี้ยเพราะน้องสนก็ทุกวันนี้ก็คือไม่มีเพื่อนที่จะออกกล้องอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งหลานเป็นทุกอย่างนะคะก็ ไปไหนมาไหนก็จะได้ชวนกันไปถ่ายทำคลิปมีเพื่อนแบบไปถ่ายทำคลิปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้ว มีอะไรจะพูดไหม <laughs> อ่ะงั้นถามความรู้สึกตอนที่ไปเที่ยวแม่สายดีกว่าว่าเป็นยังไง เป็นยังไง
ไม่รู้
<laughs> สนุกไหม ไปเที่ยวไทยอ่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้วยังไงที่บอกว่าไม่อยากกลับเมืองยางนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม <laughs> เพราะอะไรอยู่ไทยมันสนุกแล้วก็สะดวกสบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าแล้วยังไงอยากจะไปอยู่ไทยเลยไหมถ้าสมมติว่าเลือกได้แบบไปอยู่ไทยได้อย่างเงี้ยอยากจะไปอยู่ไหม
อยากค่ะ
<laughs> อยากไปอยู่ไทยแล้วถ้ามีโอกาสเลือกได้ก็คืออยากไปอยู่ไทยอยากไปเรียนหนังสือไทยไหม จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ก็คืออยากไปอยู่ไทยอะทุกคน นี่ <laughs> ตื่นเต้นจนแบบขยับเข่า <laughs> เออนะคะก็เพราะว่าประเทศไทยมันสะดวกสบายเนาะ ที่ หิวเมื่อไหร่ก็แวะไปเซเว่นมีของกินให้กิน24ชั่วโมงแล้วก็มีของกินให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นของกินจากต่างประเทศหรือของกินนำเข้าแหละนะคะทุกๆอย่างคือมันสะดวกสบายอ่ะเออเนาะขอแค่มีเงินใช้มีเงินจ่ายอะไรเงี้ยคือ ไปอยู่ไทยนี่คือมัน เป็นอะไรที่หลายคนอยากไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือ คนทางนี้เขาก็ไป หาซื้อที่ดินจากไทยกันเยอะแยะนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีบัตรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่สามารถไปซื้อได้หรืออะไรอย่างงี้เนาะเพราะที่ไทยมันสะดวกอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่มีเงินสดใช่ไหมเราก็สามารถผ่อนได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือบ้านหรือต่างๆนานาคือสามารถผ่อนได้หมดแม้กระทั่งโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวก็คือผ่อนได้ ถ้าเป็นเมืองยางนี่คือไม่รวยจริงไม่สามารถขับรถได้นะเนี่ยเพราะทุกอย่างต้องซื้อด้วยเงินสด เนาะ เห็นบอกว่าอยากได้โทรศัพท์ใช่ไหม อยากได้โทรศัพท์อะไร
iPhone
iPhone แล้วตอนนี้ใช้อะไรอยู่ในโชว์หน่อยดิ <laughs> ตอนนี้ใช้อะไร อันนี้ใครซื้อให้
น้าค่ะ
ใช้ได้เท่าไหร่นะเนี่ย
ไม่รู้
นานแล้วนานหรือยัง ซื้อมาในราคาประมาณเท่าไหร่นะ5,000 กว่าเกือบ6,000เนี่ยที่แรกน้องสนว่า จะซื้อแล้วก็ จะเปิดแบบบัญชีไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะให้พี่น้องนะคะที่ไทยเปิดบัญชีไทยให้แล้วก็ใส่แอปที่มันสามารถโอนได้อะไรเงี้ยเวลาน้องสนมาอยู่เมืองยางก็คือสามารถโอนได้เลยอะไรเงี้ยเนาะโอนจ่ายเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องสนก็คือ ทำการค้าขายไงเนาะก็ต้องเวลาสั่งของสินค้าจากไทยก็อยากจะโอนผ่านด้วยมือถืออยากจะโอนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ ตั้งแต่ที่มันมี เขาเรียกอะไรอะมิจฉาชีพนะคะบัญชีก็คือมันเปิดไม่ได้ไงมันเปิดยากนะคะก็เลยไม่สามารถเปิดบัญชีได้ก็เลยต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยลงทุนซื้อโทรศัพท์เป็นเครื่องสำหรับเปิดบัญชีไทยนะเนี่ยแล้วสุดท้ายก็คือของใคร
ของน้องค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ตกเป็นของน้องจันแรงนะโดยที่ไม่ได้เปิดบัญชีไทยหรืออะไรเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ยังใช้บัญชีของหลานอยู่นะคะก็นั่นแหละทุกคน วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ไปไหนทุกวันนี้เราก็ อยู่ที่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านตื่นเช้ามาน้องจันแรงทำอะไรบ้าง
ล้างจาน
ล้างจานแล้วก็ทำอะไรอีก
กวาดบ้าน
กวาดบ้าน <laughs> กวาดบ้านล้างจานนะคะแล้วก็ช่วยน้องสนทำกับข้าวอันนี้มันเป็นเรื่องของผู้หญิงมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเราทุกคนต้องทำเป็นหน้าที่ที่ต้องทำก็คือการบ้านงานบ้านนั่นแหละนะคะตื่นเช้ามาก็นอกจากแรงมากก็คือน้องสนสบายไปอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วยทำงานบ้านนะคะตื่นเช้ามาก็น้องสนก็ทำกับข้าวน้องสนแรงก็กวาดบ้านล้างกวาดบ้าน <laughs> กวาดบ้าน กวาดบ้านล้างจานนะคะแล้วก็ให้ข้าวน้องหมาเลยอะไรเงี้ยเนาะก็แบ่งเบาภาระนะคะแต่มาอยู่ปิดเทอมเท่าไหร่นะกี่วัน
45 วัน
45 วัน โอ้พูดไทยเก่งอย่างเดียวพูดไทยได้อย่างเดียวไม่ใช่พูดไทยชัดอีกด้วยนะคะเนี่ยจริงไหม
อืมนิดๆค่ะ
นิดๆค่ะ <laughs> แต่ก็ยังเก่งๆอยู่อันนี้ก็ว่าไปเดี๋ยวอีกหน่อยก็ชินแหละนะคะมันก็เหมือนน้องสนตอนที่น้องอันตอนที่น้าเพิ่งทำ YouTube ครั้งแรกอะเธอก็อยู่ใช่ไหม
อืม
ตอนที่เราไปตักน้ำแล้วก็ไปซักผ้าที่คลองน้ำที่วันเกนั่นน่ะใครยังจำได้ไหมป้าวะ
จำได้ค่ะ
เนี่ยตอนที่เนี่ยทุกคนไปย้อนดูได้นะเมื่อ3 ปีที่แล้วกับตอนนี้น้องจันแรงตอนนั้นจันแรงเล็กๆอยู่เลย <laughs> ตอนนี้คือโตกว่าน้องสินนท์แล้วนะคะตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เป็นโควิดอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆก็นี้ เผื่อใครยังจำไม่ได้นะคนเดียวกันนะเนี่ย โตมานี่สูงขาวเราเคย <laughs> ทั้งสูงทั้งหุ่นดีนะอ่ะก็เห็นบอกว่าตอนนี้อยากไปทำอะไรนะอยากไปจัดฟัน
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร สวยจะตาย
เพราะว่า
ฟันเสน่ห์นะนั่น จัดฟันนี่เจ็บมากก็คือ แม่เขาก็บอกว่าถ้าอยากจัดฟันก็ต้องอะไร
อืมหาเงินคนเดียว
หาเงินเองหาเงินเองนั่นแหละนะคะต้องอยากทำอะไรอยากซื้ออะไรก็คือหาเงินเองหาเงินแบบไปซื้อเองไปใช้เองอะไรอย่างเงี้ยจะได้ภูมิใจว่าทุกวันนี้คุณแม่คุณพ่อต้องหาเงินใช้จ่ายเลี้ยงดูกัน3 4 5 คนนะคะแล้วแถมยังไปเช่าที่อยู่เขาอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมันก็ไม่ได้น้อยทุกวันนี้ก็ยังส่งเขาเรียนก็เรียนจบแล้วก็จะต้องตั้งใจทำมาหาเงินเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่รู้ไหม
รู้ค่ะ
ตอบแทนบุญคุณ <laughs> ทวงบุญคุณแล้วหนึ่ง อย่าลืมน้าด้วยนะถ้ารวย
ไม่ลืมค่ะ
เนี่ยเลี้ยงนะเนี่ยเลี้ยงมาจนโตนะเนี่ยค่ะก็ ต่อไปเธอต้องออกกล้องแล้วก็ต้องพูดบ่อยๆรู้ไหม
รู้ค่ะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ได้มีใครเนี่ยมีกันแค่2 คนเนี่ยตอนเนี้ยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ชมนะคะก็จะ ถามจริงๆโตมาอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอยากทำงานอะไร
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้ ก็คือยังไม่รู้ว่าอยากทำงานอะไร อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนน้องส่วนเหมือนน้าไหม อยาก <laughs> แต่ไม่ได้เงินเยอะนะ แต่ละเดือนได้ไม่ถึง 3,000 นะ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเธอแบบทำอาจจะแบบยอดวิวยอด sub ได้เยอะกว่านี้ก็เป็นไปได้เนี่ย ต้องทำคะแนนไว้เนี่ย เผื่อแบบว่าเปิดช่องก็จะได้มี PFC ติดตาม แล้วก็จะได้ ผ่านเขาเรียกอะไรอะ ผ่านกฎใช่ไหมที่ YouTube ตั้งไว้อะจะได้ผ่านไวๆเนี่ย ไม่ใช่น้องแต่แรงเขินอย่างเดียวนะ ออกกล้องน้องหอมทิพย์ก็ยังเขินเลย แต่ว่าน้องหอมทิพย์ก็ยังกล้ากว่าน้องแต่แรงนะ ก็น้องคนเขาโตเป็นสาวอะทำไงได้อะ อุ๊ยขำ ก็ มีอะไรจะมาบอกนะคะ ก็อีกไม่นานนะคะ เราสองคน ตอนนี้ก็คือเริ่มเต็มกระเป๋าแล้ว เริ่มเตรียมกระเป๋าแล้วนะคะสำหรับออกเดินทางต่อนะคะ คราวนี้จะไปนานนานจะไปที่ไหนยังไม่บอกนะคะ ไปทำอะไรก็ยังไม่บอกนะคะ ไว้รอติดตามชมกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อีกประมาณแค่ 2-3 วันเองเนาะที่เราจะไปแล้วนะคะ ไปกัน2คนนะก็มีเพื่อนก็ดีเวลาไปไหนมาไหนเวลาจะไปเที่ยวอะไรก็มีคนไปด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ เวลาจะออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆก็เหมือนไปแม่สายก็นี่ต้องแสดงไปด้วยไงทุกคน ก็ยังไงความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้น <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้น ตื่นเต้นออกจะปึกปึกปึกแรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวแบบ นานๆไปก็ชินนะคะทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อยู่บ้านกันบรรยากาศดีๆนะคะ ว่าฝนเพิ่งตกแล้วก็เพิ่งหยุดตกนะ วันนี้ก็ บรรยากาศเย็นสบาย 2 วัน 3 วันที่ผ่านมานี่คือร้อนมาก ต้องเปิดพัดลมแบบนอนทั้งคืนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยชวนน้องแสลงมาพูดคุยกับทุกคนนะ เพราะว่าอยากจะให้นางฝึกพูดภาษาไทยออกกล้องเยอะๆ จะได้ชิน จะได้ไม่เขินเวลาที่ออกกล้องกับน้องสีนวลออกคลิปกับน้องสนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็นี่ก็ไม่ใช่ว่าพูดไทยไม่ได้เนาะ พูดไทยได้เนาะ แต่ไม่มากใช่ไหม มากไหม <laughs> ต้องหัดพูดบ่อยๆ หัดพูดเยอะๆ ถึงจะพูดได้ ก็คือเรียนแต่ภาษาจีน พูดจีนนี่คือ ทักทายหน่อย
大家好，
แล้วก็อะไรอีก ชื่ออะไร
我叫易增亮，
อายุเท่าไหร่
今年14岁，
ว้าย เป็นคนที่ไหน
เป็นคนเมืองยะ
<laughs> สรุปคืออันนี้คือพูดไทยเก่งกว่าภาษาจีนแล้วมั้ง <laughs> แม่ยังขำเลย แล้วพูดภาษาจีนเป็นคนที่ไหน
我是蒙养的，
แล้วเรียนอยู่ที่ไหน
嗯，在蒙拉学习，
<laughs> อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอ่ะต่อไป เรียนที่ไหน
เมืองลา
เรียนเมืองลานะคะ แล้วเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้ว
五年级。
อายะก็คือภาษาจีนน้องเสือไม่รู้เรื่องแหละแค่ถามไปอย่างนั้น <laughs> ที่เขาตอบแต่หมายความว่าอะไรน้องเสือก็ไม่รู้แหละนะคะ แต่ว่าเราถามเป็นภาษาไทยตอบภาษาจีนแต่ว่าดันตอบภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งภาษาไทยอยู่นะเนี่ยเพราะว่าดูมือถือนี่คือดูแบบ TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยดูภาษาอะไรบ้าง
อืม
จีนกับไทยนี่คือดูอันไหนมากกว่ากัน
จีน
เออดูจีนมากกว่ากันเพราะว่าเข้าใจเนี่ยต้องหัดดูไทยเยอะๆแล้ว เวลาไปเที่ยวไทยนี่คือจะได้แบบเอาตัวรอดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
<laughs> โอเคทุกคน ก็นางก็จะเกรงๆแบบกล้าๆอายๆหน่อยนะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็โอเค ทุกคนยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องสีนวลนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องจันแดงกล้าออกกล้องนะคะกล้าพูดภาษาไทยกันต่อไปเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย